สเตโก้ข้างหน้า
ฮะ นั่นมัน เทโนโตเราเจอแล้ว
ใจเย็นสเตโก้ <laughs> มันอยู่แถวนี้
คาโน่นายเริ่มทำฉันกลัวแล้วนะนายได้กินอะไร
เงียบๆหน่อยเดี๋ยวมันตกใจ
ฮะ หา
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคาโน่ จะทิ้งห่างฉันดิรอฉันด้วยสิ
อย่า
คาโน่ฉันบอกให้ช้าๆหน่อย
ไงนะ
บอกแล้วไงให้ไปอยู่กับเทนันโต นายจะได้ไม่ต้องเห็นพ่อแบบนี้
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะไปอยู่กับเทนันโตนายก็กินของนายไปแล้วกันนะ
เฮ้สเตโก้ทางนี้
มาแล้วเทนันโต
แล้วคาโน่ไปไหนแล้ว
คือเขากำลังกินมื้อเที่ยงอยู่และฉันก็ไม่อยากจะกวนเขาด้วย
อย่างนั้นเหรอเห็นตัวติดกันเป็นฝาหอยอย่างนั้น
นี่นายหึงฉันเหรอ
บ้าหรือไงฉันแค่จะบอกนายว่าอย่าไว้ใจคนอื่นให้มากนัก
แต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายเรานี่นา
ฟังนะสเตโก้กฎของเกาะแห่งนี้คืออย่าไว้ใจใครนอกจากตัวเองต่อให้อีกฝ่ายเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกันเขาอาจจะทำร้ายเราก็ได้
ฉันว่านายอยู่คนเดียวมากเกินไปแล้วมั้งฉันว่าการมีเพื่อนหลากหลายสายพันธุ์มันก็ดีออกและนายก็ไม่รอฉันอีกแล้ว รอด้วยสิ
สเตโก้ข้างหน้า
ฮะ นั่นมัน เทโนโตเราเจอแล้ว
ใจเย็นสเตโก้
เธอเธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะสเตโก้แป๊บนึงคาโน่นายอย่าเพิ่งคำรามสิเดี๋ยวเธอกลัว ฮะ ฮะเจอแล้ว เธอเธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ นาย ว้าทำไมเธอมีหมูป่าล่ะมันไล่กัดฉันฉันเลยกัดมันคืนน่ะแล้วปกติสัตว์กินพืชอย่างเราคาบหมูได้ด้วยเหรอ เธอสนใจจะเดินทางไปกับพวกเราไหมอันที่จริงฉันมีฝูงแล้ว แล้วไหนอะฝูงเธอโทราโนดอนสองตัวน่ะ เอ๊ะ นั่นคาโนทอรัสใช่ไหมอ้อนั่นเพื่อนฉันเธอไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำร้ายเธอหรอก คาโน่ฉันกลับมาแล้ว
สเตโก้ฉันมาแล้ว
นายอย่าวิ่งนะเดี๋ยวเธอกลัว
หมอนี่มันรู้งานหรอกนะ ไปเจอสาวมาเหรอ
เธอเป็นสเตโก้เหมือนกันแล้วเธอก็มีกลุ่มของเธอด้วยนายอยากไปรู้จักเธอไหม
อ๋อแน่นอนฉันต้องอยากอยู่แล้ว
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เทอราโนดอนเมื่อกี้มันฉกฉันน่ะ
คาโน่ที่อยู่ตรงนั้นน่ะอย่าเข้ามานะ อ้าใจเย็นพวกเธอเขาไม่ทำร้ายเธอหรอก เขาเป็นเพื่อนฉัน
เออใช่ฉันไม่กินเนื้อไดโนเสาร์
และฉันจะเชื่อนายได้ยังไง
ต้องได้โอ้ยบอกเพื่อนเธอเลิกจิกฉันสักที
คาโน่เข้าใจดีมากเลยเขาไม่กินเนื้อเราหรอกเขากินหมูป่า
ใช่ฉันกินแค่หมูป่าโอ้ยฉันก็ไม่ไว้ใจเขาอยู่ดีเตล่าฉันได้ยินเสียงคาโน่ฉันมาช่วยเธอแล้ว เฮ้ย
โอ้
เธอเป็นอะไรเนี่ย
เจ้าหัวล้านนี่ก็ฝูงเธอเหรอแพ็กกี้มานี่
ที่นี่มีแต่คนแปลกๆเนอะ <laughs> เมื่อกี้เขาโขกโดนป่ะ
ไม่ใกล้เคียงเลย แล้วพวกนายมาจากไหนพวกเรามาจากทางใต้เดินขึ้นมาเรื่อยๆน่ะ พวกเธอมีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมเราฝูงเรายังมีอีกคนแล้วเขาเป็นใครอ่ะ พี่ชายฉันเองแหละฮะ งั้นเดี๋ยวฉันมานะ เฮ้คาโน่คือว่า
ว่าไงสเตโก้มีอะไรเหรอ
คือฉันว่าเราควรไปคุยกันที่อื่นนะ
ทำไมเหรอ
อืมคือต้องประชุมฝูงแล้วอ่ะ ไปหาเทนันโตกันเถอะ
แล้วมีเรื่องอะไรล่ะเนี่ย
บอกว่าอย่ามายุ่งกับฝูงฉันไงสเตล่าเขาไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ว้าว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 ขอโทษ ฉันรู้ว่าเธอไม่ไว้ใจแต่ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นี่
เอาล่ะคาโน่ฉันว่าเราไปหาเทนันโตกันดีกว่า
ทำยังไงเธอถึงจะไว้ใจฉันเนี่ย
ใจเย็นๆนะสเตล่าเขาไม่ทำร้ายเราหรอก
พวกนายสองคนมีอะไรกันฮะ
คือเทนันโต ฉัน มีเรื่องจะบอกอ่ะ
ก็ว่ามาสิมีอะไร
นายช่วยเอ่อเดินมาตรงนี้ได้ไหม
สเตล่าเขาไว้ใจได้เขาไม่กัดฉันเลย
แพ็กกี้
มีอะไรสเตโก้
คือ
สเตโก้เรียกประชุมฝูงน่ะ
ขอบคุณคาโน่เดี๋ยวฉันพูดเอง คือกลุ่มนี้มีสเตโกสองตัวนะสิ
ว่าไงนะ
นายมาส่งฉันถึงที่แล้ว หน้าที่ของนายจบแล้ว นายกลับไปเดินทางคนเดียวได้แล้วนะ
งั้นเหรอ ก็ดี ฉันจะได้กลับไปใช้ชีวิตของฉันละในที่สุดนายก็จะได้มีเพื่อนแล้วสิใช่หลังจากนี้เราเป็นเพื่อนกันไม่เกี่ยวกับนายแพ็กกี้โอ้เศร้าจังจำไว้นะสเตโก้ดูแลตัวเองดีๆ อย่าหลงกับฝูงเขาล่ะฉันขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้าฉันจะออกเดินทาง
ฉันจะคิดถึงพวกนายนะ
เฮ้ยเลิกบีบน้ำตาสักที
ไม่เอาหน้าพวกอย่าร้องไห้ไปเลยเดี๋ยวไม่น่ารักเอานะ
ฉันก็จะไม่ลืมนายเหมือนกันคาโดฉันเองก็จะไม่ลืมความน่ารักของนายเลยพวก
สเตล่า สเตลล่า สเตลล่า มีอะไร พวกเทนันโตเขาจะออกเดินทางกันแล้วฉันขอไปลาพวกเขาก่อนได้ไหมก็เอาสิแต่ว่าอย่าวิ่งไปไกลนะแล้วก็รีบกลับมากินข้าวด้วยล่ะโอเคโอเค คาโน นายไปไหนมาเนี่ยนึกว่าออกไปเดินทางไปซะแล้ว
อ๋อพอดีฉันออกไปล่าสัตว์น่ะ
แล้วเทนอนโตอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เขานอนอยู่แถวริมน้ำอ่ะอาจจะตื่นแล้วมั้ง
งั้นเราไปหาเขากันเถอะ
นั่นไงมาแล้ว
ที่นอนโต
อรุณสวัสดิ์สเตโก้
อรุณสวัสดิ์
ก็โดนจะเดินทางแล้วเหรอ
ฉันจะคิดถึงนายนะแพ็กกี้อยู่กับนายสนุกมากเลย
รู้สึก
เตรียมตัวเดินทางแล้วใช่ไหม
เออฉันจะรีบไปให้พ้นหน้าเดี๋ยวนี้แหละ
อ้าว
เจ้าหมอนี่ชอบนายชัวร์
เทนอนโตนายไม่เคยรอฉันเลย
ฉันจะเดินทางแล้วสเตโก้ ไปอยู่กับฝูงนายได้แล้ว
เอาล่ะก่อนนายจะไปฉันมีบางอย่างอยากจะบอกนาย
เฮ้ยอะไรอีกล่ะสเตโก้
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
น่าอิจฉาจังทีนอนโต
โอ้น่ารักจัง
สเตโก้ฉันก็ ขอบคุณนายเหมือนกัน ที่ทำให้ฉันรู้จักคำว่าเพื่อน
<laughs> เดินทางปลอดภัยนะ
เช่นกัน จบการเดินทางแต่เรายังไม่จบการผจญภัยถ้าน้องๆเป็นคนชอบไดโนเสาร์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ